สวัสดีครับน้องๆ พี่นุกนะครับ มาต่อกันในส่วนที่สองนะครับสำหรับ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ต่อไปส่วนราชการนะครับเรายังอยู่ในการบริหาร ราชการส่วนกลางอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ กระทรวงนะ กระทรวงหรือทบวงที่มีฐานะเทียบเท่ากระทรวง อยู่ภายใต้การดูแลกับบังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั่นเองนะ เรายังอยู่ในส่วนกลางนะ อย่าลืมตอนนี้เรายังอยู่ในการบริหารราชการส่วนกลางอยู่อ่าพี่เขียนไว้ให้ ราชการส่วนกลาง นะครับ อ่ากระทรวงเนี่ย นะครับมีอำนาจนะครับในการ กำหนดนโยบายวางแผนการดำเนินงานของกระทรวงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการแบ่งส่วนราชการภายในกระทรวงน่ะ มีอะไรบ้างนะครับ การแบ่งส่วนราชการในกระทรวงเนี่ยมีอยู่ด้วยกันนะครับสามประเภทนะ มีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับ อ่า อันแรกเนี่ยนะครับก็คือสำนักงานรัฐมนตรีนะ มีหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับมีเลขาที่เลขานุการรัฐมนตรีดูแลรับผิดชอบนะขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อ่าอันนี้คือสำนักงานรัฐมนตรีนะก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการเมืองเป็นหลัก นะครับมีเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้ดูแล ส่วนต่อไปนะก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงนั่นเองนะครับมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปของกระทรวงและราชการอื่นที่ไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งที่สังกัดกระทรวงนั้นนะครับ รวมทั้งนะครับ สำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยจะมีหน้าที่เกี่ยวกับการกำกับและก็เร่งรัดติดตามนะครับผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการภายในกระทรวงด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของปลัดกระทรวงนั้นๆอ่า นี้นะครับ ก็คือสำนักงานปลัดกระทรวง ประเภทที่สามนะครับของส่วนราชการในกระทรวงนะครับก็คือกรมเนี่ยเราจะคุ้นเคยมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมขนส่งทางบกนะครับ พี่ยกตัวอย่างกรมปศุสัตว์กรมสรรพากรกรมศุลกากรนะครับเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นส่วนราชการนะครับที่ย่อยลงมาจากกระทรวงอีกครั้งหนึ่งนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคลเหมือนกันนะที่ พี่ได้พูดไปครั้งที่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยใครเป็นผู้ บังคับบัญชาของกรมนะครับใหญ่ที่สุดในกรมคือใครเราน่าจะคุ้นคำนี้ดีใหญ่ที่สุดในกรม นะครับผู้บังคับบัญชาของกรมนะครับก็คือ อธิบดีนั่นเองนะครับ อ่า การบริหารราชการนะครับภายในกรมเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การรับผิดชอบของอธิบดีนะครับหรือนะครับตำแหน่งเรียกชื่ออย่างอื่นสำหรับส่วนราชการที่เทียบเท่าระดับกรมนะแต่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นอะไร สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นส่วนราชการนะครับที่มี ในฐานะเทียบเท่ากรมนะแต่เรียก ชื่อเป็นอย่างอื่นนะครับไม่ได้ใช้คำว่ากรมตำรวจเหมือนสมัยก่อนนะใช้คำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ไม่ใช่อธิบดีกรมตำรวจเหมือนสมัยก่อนนะครับก็เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนาะเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนราชการอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากรมอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นตำรวจเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับการแบ่งส่วนราชการในกรมนะครับแบ่งกันเขาแบ่งกันยังไงบ้างให้เราลองมาดูกัน นะเขาก็จะแบ่งออกเป็นสำนักเลขานุการกรม นะครับ สำนักเลขานุการกรมกองแล้วก็แผนกแผนกเนี่ยย่อยออกมาจากกองอีกทีนะครับ กรมเนี่ยเหมือนที่พี่บอกไปเนาะมีอธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชา สำนักงานเลขานุการกรมมีเลขานุการกรมเป็นผู้บังคับบัญชา กองก็จะมีผู้อำนวยการกองนะครับเป็นผู้บังคับบัญชา นั่นเอง อ่าในส่วนนี้ ข้อสอบ ออกนะครับปีก่อนๆก็ออกนะครับ ปีก่อนๆก็ออกนะครับ การจัดตั้งการรวมการโอนส่วนราชการเนี่ยจะต้องตราเป็น นะครับ พระราชบัญญัตินะ อันนี้ให้เราไฮไลท์นะครับ take note จำไว้เลยนะชอบออกสอบมากนะ การจัดตั้งการรวมการโอนส่วนราชการเนี่ยต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ นะครับ อ่าแต่นะครับพี่ดอกจันไว้ให้นะครับการรวมการโอนส่วนราชการในกรณีที่ไม่มีการเพิ่มตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างเนี่ย เขาบอกว่าให้เป็นเพียงแค่พระราชกฤษฎีกาก็พอ เนาะ ส่วนการเปลี่ยนชื่อนะครับการยุบเนี่ย นะครับก็ทำเป็นพระราชกฤษฎีกา นะ โอเคไหมการจัดตั้งการรวมการโอนส่วนราชการต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ ในส่วนกรณีที่ การโอนการรวมส่วนราชการถ้าไม่มีการเพิ่มตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างนะครับแล้วก็การเปลี่ยนชื่อการยุบเนี่ย ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา เนาะ ส่วนการแบ่งส่วนราชการภายในกระทรวงหรือกรมนะครับจะแบ่งโครงสร้างเพิ่มมากขึ้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า reorganization นะ reorg reorg นะ ที่เราจะได้ยินศัพท์กันบ่อยๆ reorganization เนี่ย อ่าพวกเนี้ยนะ ทำเป็นกฎกระทรวง อืม จำไว้นะครับว่า ส่วน เปลี่ยนแปลง ส่วนราชการนะครับภายในเปลี่ยนโครงสร้างมันเนี่ยใช้เป็นเพียงแค่กฎกระทรวงพอ นะครับ โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการบริหารราชการส่วนกลาง ทีนี้เรามาดูกันในส่วนต่อไปเลยในหัวข้อที่สองนะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคนะ แบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันอ่าแบ่งด้วยกันสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือ อ่า จังหวัดนะ จังหวัดเรารู้จักกันทุกคนอยู่แล้วนะอ่าจังหวัด นะครับ ส่วนที่สองก็คืออำเภอ อ่า ทีนี้เรามาดูกัน ต้องจำนะครับ จังหวัดเนี่ยมีฐานะเป็นนิติบุคคลเหมือนที่อธิบายไปเหมือนส่วนราชการมีเทียบเท่าเหมือนกรมอ่ะกรมก็มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ จังหวัด มีฐานะเป็นนิติบุคคลการตั้งการยุบหรือเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดเนี่ยต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ อ่า ทีนี้เรามาดูส่วนอำเภออำเภอเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นนะครับไม่เป็นนิติบุคคลเนาะ อำเภอเนี่ยไม่เป็นนิติบุคคล นะครับ การตั้งการยุบหรือเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอเนี่ย เป็นแค่พระราชกฤษฎีกา นะครับทำเป็นพระราชกฤษฎีกา เหมือนที่พวกเราได้ศึกษาไปแล้วนะครับสำหรับลำดับศักดิ์กฎหมายนะ พระราชบัญญัติเนี่ยจะมีศักดิ์ที่สูงกว่าพระราชกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเป็นกฎหมายลูกนะ ทีนี้เรามาดูลงรายละเอียดกันนะครับ ในระดับจังหวัดเนี่ย เขาได้บัญญัติว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เป็นผู้รับนโยบายและคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วมาบริหารจัดการอีกทีนึง นะ ในส่วนสำคัญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นหัวหน้าบังคับบัญชาของข้าราชการฝ่ายบริหาร ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในราชการ ส่วนภูมิภาคในเขตจังหวัดและรับผิดชอบในราชการในจังหวัดและอำเภอพูดง่ายๆคือ อ่ายกตัวอย่างกรณีที่ กรม สรรพากรนะมีสรรพากรที่จังหวัดถูกไหม ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ เป็นหัวหน้าบังคับบัญชาของข้าราชการฝ่ายบริหารนั้นด้วยนะ คือพูดง่ายๆคือ เป็นหัวหน้ากำกับดูแลนะครับทำหน้าที่คล้ายๆ ซี อี โอ นะเรานึกถึง ซี อี โอ บริษัทบริษัทหนึ่งจังหวัดเนี่ยก็เหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับมีข้าราชการกรมต่างๆหลายๆกรมอาจจะเป็นสรรพากรขนส่งนะครับ ปศุสัตว์นะหลายๆกรมเลยเนี่ย มีส่วนราชการอยู่ในจังหวัดนั้นใช่ไหม ผู้ว่าเนี่ยก็เหมือน ซี อี โอ นะ คอยเป็นผู้บริหารจัดการในจังหวัดจังหวัดนั้นนะ และกำหนดให้มีปลัดจังหวัดด้วยนะครับและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดซึ่งกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยส่งมานะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือผู้ว่าราชการจังหวัดนะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีอำนาจนะครับบังคับบัญชาข้าราชการบริหารส่วนภูมิภาค ซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรมนั้นในจังหวัดที่ตัวเองดูแลรับผิดชอบอยู่ นะเหมือนที่พี่บอกว่าผู้ว่าก็เหมือน ซี อี โอ ของจังหวัดนั้นแล้วกันอืม ทีนี้เรามาดูในระดับอำเภอนะในระดับอำเภอเนี่ยเขาบอกว่าให้มีนายอำเภอนะครับเป็นหัวหน้า ปกครองบังคับบัญชาข้าราชการในอำเภอและรับผิดชอบงานบริหารราชการของอำเภอ ก็คล้ายๆกันนะครับแต่อำเภอเนี่ยไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลเท่านั้นเองนะ ในส่วนของ ในส่วนที่สำคัญนะครับของเรื่องเกี่ยวกับอำเภอเนี่ยนะพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยฉบับที่เจ็ดเนี่ยเมื่อปีห้าสิบเนี่ยเขานะครับกำหนดให้แต่ละอำเภอมีคณะบุคคลนะครับทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย ประนอมนะครับข้อพิพาทของประชาชนได้ด้วยนะ คำว่าไกล่เกลี่ยแล้วก็ประนอมข้อพิพาทคืออะไรปกติแล้วเราลองนึกภาพกันดูว่าสมมุติมีคดีอาญาเกิดขึ้นถูกไหมเราก็ต้องไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะครับต้องไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจแต่ถ้าเป็นเรื่องนะครับดังต่อไปนี้เนี่ยกอไก่ขอไข่ที่อยู่ตามเอกสารเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ จบคดีได้โดยไม่จะต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้อง นำคดีเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือนำส่งขึ้นสู่ชั้นศาลนะครับเป็นการลดภาระนะครับของเจ้าที่ในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับแล้วก็นะครับทำให้ข้อพิพาทของประชาชนเนี่ย สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้โดยเร็วเนาะเขาก็เลยมี การแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่เจ็ดนี้เพิ่มมากขึ้นมานะทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าจะต้องเป็นคดีประเภทไหนบ้างล่ะที่จะมาไกล่เกลี่ยเฮ้ยฆ่าคนตายไกล่เกลี่ยได้หรือเปล่านะขับรถชนคนตายอยู่ดีจะมาไกล่เกลี่ยได้หรือเปล่าหรือว่าฉ้อโกงยักยอกเขา นะเหมือนที่เราข้ออ่าเหมือนที่เราตอนนี้เป็นอิชชูดังๆก็มีอะไรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ป่ะ อ่าถูกจับได้จะมาไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความได้หรือเปล่า เรามาดูกันว่าคณะบุคคลผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทเนี่ยในอำเภอเนี่ยเขาไกล่เกลี่ยอะไรได้บ้างนะเขาบอกว่ากอไก่ถ้าเป็น ข้อพิพาทเกี่ยวกับทางแพ่งเนี่ยจะต้องเป็นข้อพิพาทที่เกี่ยวกับที่ดินนะครับมรดก และข้อพิพาทอื่นนะครับ ซึ่งมีทุนทรัพย์ไม่เกินเท่าไหร่ สองแสน บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นข้อพิพาททางแพ่งที่เกินกว่า สองแสน บาทเนี่ยนะครับก็ต้องใช้กระบวนการทางศาลนะ ไปฟ้องนะครับไปฟ้องต่อศาลจังหวัดนะ จะมาไกล่เกลี่ยเนี่ยก็ไม่ได้เพราะมันเกิน ถูกไหม ทีนี้ที่เราจะพบกันบ่อยๆก็คือ กรณีความผิดที่มีโทษทางอาญานะก็อยู่ในข้อขอไข่ อ่า จะต้องเป็นยังไงต้องเป็นความผิดอาญาและเป็นความผิดอันยอมความได้ นะครับและไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศด้วยถึงจะมาไกล่เกลี่ยยอมความเหมือนที่พี่ยกตัวอย่างไปฆ่าคนตายเนี่ยมันยอมความได้ป่ะอ่ายอมความไม่ได้นะครับ ฆ่าคนตายเนี่ยยอมความไม่ได้นะครับก็จะมาไกล่เกลี่ยไม่ได้ความผิดอันยอมความได้ก็อย่างเช่น ฉ้อโกงนะครับยอมความได้ยักยอก ยอมความได้นะครับ มีข้อแม้สองอันนะครับเกี่ยวกับความผิดที่มีโทษทางอาญาเนี่ย ต้องเป็นหนึ่งนะครับคือเป็นความผิดอันยอมความได้และไม่ใช่นะความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับถึงจะมาเข้าคณะกรรมการ นะครับคณะบุคคลที่มีหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของประชาชนประจำอำเภอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาดูในส่วนที่สามนะครับเกี่ยวกับ การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ขอบคุณครับ